สวัสดีคุณ FC ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ บรรยากาศนะคะ พายุเข้านะคะ ฟ้าก็ร้องนะคะ ฟ้าร้องนะคะ ตอนนี้ป้าอรนะคะ ก็มาบ้านลุงใหญ่นะคะ ก็เอารถนะคะ เข้ามานะคะ ให้ลุงดูนะคะ
น้ำมันมา ไรฟันไรฟันไร
เอามาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะคะ คุณ FC
ฟันไรฟัน
ปู่นะคะ
ไร
ปู่ผ่องบอกให้ป้าอรเอารถนะคะสามล้อ มาเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ตั้งแต่คุณ FC นะคะ ซื้อให้ลุงพล ก็ ลุงพลก็เอามาให้ปู่ ปู่ก็ยังไม่เคยเปลี่ยนนะคะ น้ำมันเครื่องป้าอรก็ได้โอกาสนะคะ วันนี้ ฝนฟ้านะคะ ตกนะคะ พายุเข้า ป้าอรก็เลยเอามาให้ลุงใหญ่นะคะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้นะคะ วันนี้ น้ำมันเครื่องใหม่ๆเหรอวะลุงจะเปลี่ยนใส่นี่
ฮะ
น้ำมันเครื่องใหม่บ่ที่เจ้าเปลี่ยนใส่นี่
อะไร
ที่เจ้าเปลี่ยนใส่น้ำมันเครื่องใหม่บ่นะบ่น้ำป้านี่มันบ่ป้า
ไว้กับไม่ นะ
เออ
มันเที่ยวมือ
เจ้าเบิ้งละบ่แม่นหยังเจ้าว่าอีหยังเศษเหล็กเศษลึก
โอ้โหแม่นเหรียญ
หึ
มัน
บ่ โอ้ เจ้าก็ท่วงไว้แต่ตกใจนะเศษเหล็กเศษลึกว่าซั่นข้อยก็ตกใจเบิด
แหวนห้องมันตกลงมา
เออ
มันมีแหวนห้องบ่
ไม่เดี๋ยว
มาได้แฮ่มีแหวนมาสั่นว่าแหวน
ดังแป๊ะเลยเนาะ
โอ
อย่างว่ากระตุก
้
จอดไหนมันรถใหม่นะ มันคือรถเก่ารถเก่ามันไม่มีหยังรถเก่า นี่มันรถใหม่
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องด่วน ปู่สั่งเราก็ต้องทำตามนะคะ ถ้าสั่นบ่ได้เดี๋ยวเราสิว่าให้ ปู่บอกว่า ตั้งแต่เพิ่นให้มายังบ่ทันได้เคยเปลี่ยนตักเทือว่าซั่นอีโพยังบ่ทันได้เคยเปลี่ยนตักเทือเพิ่นว่า เอาไปเปลี่ยนในเด้อโตเพิ่นว่าเพิ่นบอกเฮา ก็เลยว่าเออว่าซั่น
ไม่ยาก
คันมันสตาร์ทยากเนี่ยก็ เกี่ยวกับหม้อแบตบ่ติลุง
ก็บ่แบต
โอ้
อาจสิบ่แบตมันนะ
เออ
คันผ่านไปทางบ้านแว้งเขายามเบิ่ง
โอ้
มันความ ที่แบบ
มันเลยเป็นแบบ เทื่อติดเทื่อบ่นั่นแหละเป็นกึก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 อยู่ลางเทื่อ
แม่น
เกี่ยวกับหม้อแบตเนาะ
ก็นึกว่าเครื่อง2 3สูบ คือซูบูรุ ซูบูรุมัน3สูบเด้
อืม
โอ้บัก3ล้อ
อืม
2สูบ3สูบใช่ไหม
อืม อันนี้ซ้ำหยังซ้ำมอไซค์บ่
มอเตอร์ไซค์
โอ้
เครื่องไล่ฟันไล่ฟัน
อืม
ไล่ฟัน
อืม
ลาฟันไล่ฟัน
อืม อืม
ของจีน
อืม
ของเราของจีน
อืม
อุ้ย มอเตอร์ไซค์กับของ หมอนั่นเด้
ของไผ ของหมอใด
หมอพันโล่งอะเนี่ย
บ่
พันโล่งลูก สร้างรอดทีเดียว
อ๋อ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 
เห็นบอก คล้ายๆรถเวียบนะ
อืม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 
คันจีนออก ร่วมตูนไหม
อืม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 
ที่ดีเลยเนาะ
อืม
เราว่าจังสันจังสี่
อืม
เสียมานบนมีอะไรของท่าน
อืม
ละ
เอาลุงจะเสียดให้น้ำแน่ นั่นแหละ เสียดให้ลูกหลานจักเล็กจักน้อยแน่เออมื้อนี้รางวัลออกได้มื้อนี้คนถูกรางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวสิมาเลี้ยง
โอ้ยคันเขาถือเขาเรียงเงินแหละ
เออ เออ
<laughs> โอ้ยนี่ก็ได้
บ่โอ้ โอ้
จ้างหมอลำมาเจ้าใช่ไหมมัน
บ่โอ้ยฟังเอาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
นับมือปวด
ลุงเพิ่นบอกว่าถ้ามันถูกรางวัลที่หนึ่งจ้างหมอลำมาเดาให้เบิ่งว่าซั่นโอ้
มันเบิ่ง30,000
กระโพดกระโพบักโมบักแตงเอ้ย
ให้มันเอาเงินคืนโอ้ยค่อยเมื่อยแล้วอ้ายเอ้ยบ่ใหญ่เอ้ย
ค่อยเมื่อยเดาแล้วว่าติ
ค่อยเมื่อยเด้าแล้วค่อยเมื่อยซะ พอละว่าผมบอกปาก
<laughs> ลุงก็เว้าขำๆเว้าตลกตลกเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เราเป็นคนมักม่วนมักสนุกสนาน
ห้วยเสียใจพ่อมันต้องพิเศษที่นะ
ก็ยังบอกว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง
โอ้ยบ่ได้เสียไทยเด้อคันอื่น
นี่น่ะลุง
ฮะ
บอกว่าถูกรางวัลมื้อนี้ก็ยังว่าสิมาเลี้ยงก็ยังว่าเออเฮ็ดให้ลูกให้หลานแหน่เออ
ทะเบียนไหนเนี่ยนี่โอ้ซื้อบ่ทันดอกแล้ว
จังว่าลุงรถคันนี้คือบ่เห็นมีทะเบียนนี่ลุงเอ้ย เออ คันนี้บ่มีทะเบียนลุง ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วนะคะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะคะ
โอเค
นี่นะคะ บ่ได้มีอหย่างเลยเนาะลุงเนาะข้างในก็ได้โอ้ย
บ่แล้ว มอเตอร์ไซค์นี่แหละ
แน่
เครื่องมอเตอร์ไซค์แต่ว่าเขาติดเกียร์ฝาก เขาใส่เกียร์ฝาก มันมีโชคอยู่บอกซื่อๆเนี่ย
โอ้ยถึงคนเดียวก็ได้อยู่
เอาล็อกล็อกล็อก
ล็อกใส่อีก
เห็นอยู่ล็อก
<laughs> ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่เนาะนั่นนั่นล็อกอยู่นั่นนั่นมัน นั่นล็อกมันก็ได้
ถือว่าเรียบร้อยแล้วนะคะคุณ
ก้มลง
FC
นั่น
นี่
นี่
มาเบิ้งนี่
ก็ต้องนั่น
ก็เรียบร้อยแล้วนะคะทุกท่านประกอบเข้าเรียบร้อยแล้ว เท่าไหร่ล่ะลุง
120
120หม้อแบตนี่ถ้าแม่นเปลี่ยนเนี่ยเท่าไหร่ก็จะว่านี่ลุงรุ่นรถรุ่นนี้
ประมาณ ตีไปชี้แพงๆประมาณ800นะ
ประมาณ800
แม่
อันนี้แพงแล้วมันบ่800นี่
ประมาณนี้
อันแบตรุ่นนี้นะ
เออประมาณนี้นะ
โอ้เฮ็ดจังใดเนาะบัดนี้สิมีเงินเปลี่ยนหม้อแบตเนาะบัดนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
คิดว่า คิดว่า
สตาร์ทอยากติดยากอยู่เดี๋ยวก็ติดเดี๋ยวก็ดับเดี๋ยวก็ดับเดี๋ยวก็ติดแหมแสดงว่ามันเกิดอยู่กับหม้อแบตเนาะ
มาแบบ
มันต้องได้เปลี่ยนลักษณะเนาะลุงโอ้ย
ไปทำงาน เช็ดดูก่อน
เฮ็ ดจังไดจังสิมีเงินมาเปลี่ยนหม้อแบตบาดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยขอให้ถูกรางวัลเด้อมื้อนี้เด้อ
ขายทิป ขายทิป3 งวด
เออ <laughs> ป้าอรก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลเด้อค่ะสิไปหาเงินมา
เจ็ดเลย
เออเปลี่ยนหม้อแบตซื้อหม้อแบตใหม่ก่อนบาทนี่มื้อนี้120 บาทว่าซั่นเปลี่ยนน้ำมันเครื่องว่าซั่น